ครับก็สวัสดีนะครับสวัสดี ก็มาพบกันนะกับลุงนก LN Motor Thailand เนาะนะครับวันนี้ก็มีสาระดีๆมาฝากกันนะครับ ก็ถามกันเข้ามาเยอะในสาย 2T เนาะสาย 2T ที่ ระบบออโต้ลูปนะครับระบบออโต้ลูปวันนี้ ทางร้านก็มีโอกาสรับรถเข้ามานะครับรับรถเข้ามาก็เป็น โนวาเทน่าเนาะโนวาเทน่านะครับก็ มีโอกาสเข้ามาทำคลิปให้ดูจากที่หลายๆท่านถามกันเข้ามาว่าวิธีตั้งออโต้ลูปนะครับนี่เป็นHonda Nova เนาะนะครับ Honda Nova สาย 2T ถามกันมาเยอะว่า วิธีตั้งออโต้ลูป ตั้งแบบไหนตั้งยังไง นะครับ ก็มันไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ยากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย มันจะเป็นตัวตั้งนะครับตัวตั้งสายนะครับ แล้วตรงนี้มันจะมีอยู่2จุดนี่จุดหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้จุดหนึ่ง ไอ้จุดล่างเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะว่าจุดล่างมันเป็นจุดที่กลับสุดอยู่แล้วกลับสุดนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ เราก็ สมมติว่าเราอยากจะรู้ว่ามันแค่ไหนนะครับ เราก็บิดคันเร่งในขณะที่ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับ บิดคันเร่ง นะครับมันก็จะหมุนตามนะครับ เนี่ยการตั้งออโต้ลูปที่ดีนะครับ ตาม step โรงงานนะครับมันก็นี่บิดสุดนะครับ เห็นป่ะ ผมนกก็ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ย มันจะเป็นเหมือน mark นะครับเหมือน mark เนี่ยตัวนี้นะครับเหมือน mark เป็นจุดเป็นติ่งไว้นะครับ ให้เรารู้ว่านะขีดไอ้พวกเนี้ยมันจะมาถึงไหนนะครับขีดจะมาพวกนี้จะมาตั้งมาถึงไหน เพราะฉะนั้นนะครับการตั้งนะครับ การตั้งเราก็ลองบิดดูนะครับ บิดดูบิดได้สุดนะครับ ถ้า มันถึงสุดนี่นะครับมันก็ อันนี้จะพอดีนะครับจะพอดี แต่ถ้า เราการปรับแต่งให้ออโต้ลูปกินน้อยเราก็คลายสายนะครับคลายสายตรงนี้ลงมานะครับคลายสายตรงมาแล้ว การที่เราคลายสายลงมาหย่อนมันก็ไม่ดีต่อ การทำงานของเครื่องถ้าเราวิ่งช้าๆนะครับเราวิ่งช้าๆมันไม่เป็นไร นะครับวิ่งช้าๆได้นะครับหรือว่าคนแก่คนเฒ่าให้กินออโต้ลูปน้อยได้เราก็ตั้งให้มันหย่อนลงมาแต่ตามหลักจริงๆแล้วเราต้อง ตั้งให้ถึงนี่นะครับให้ขีดตัวนี้นะครับ มันจะมีทุกรุ่นนะครับมีทุกรุ่น ปั๊มสำหรับปั๊มออโต้ลูปนะ ในรถ 2T นะครับไม่ว่าจะเป็นคาวานะครับยามาฮ่านะครับ suzuki มีหมดทุกๆรุ่นทุกๆยี่ห้อนะครับที่ไม่มี mark แบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราบิดมาแล้วนะครับมันอยู่แค่นี้ เราบิดแค่นี้มันยังไม่ถึงขีดนะครับมันยังไม่ถึงขีด เราก็มาตั้งตัวนี้ นะครับมาตั้งตัวนี้ดึงสายมันขึ้นไปให้มันตึงนะครับ ถ้า การทำงานที่เต็มรูปแบบหรือเต็มระบบ ก็คือเราบิดสุดปุ๊บ บิดสุดนะครับแล้วมันจะมาอยู่ขีดยาวนะครับขีดยาวขีดนี้แสดงว่าอันนี้คือ ตั้งออโต้ลูปได้ถูกต้องนะครับถูกต้อง นะครับนี่เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับและลุงนกก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ มีอีกรุ่นหนึ่งนี่คือ นะครับ อันนี้จะเป็น ปั๊มออโต้ลูปนะครับ ปั๊มออโต้ลูปของ คาวาซากิ GTO นะครับก็หายากนะหายากนะวันนี้แล้วนะครับ มันก็มองไม่ค่อยเห็นเนาะนะครับ มันก็มีขีดเหมือนกันนะครับ นกให้หาขีดนะครับ นะครับ ตรงนี้มันจะมีขีดนะครับ กล้องมันอาจจะไม่ชัดเนาะ นะครับมันจะมีขีดนะมีทุกคันนะครับมีทุกรุ่นนะครับ มันก็เหมือนกันนะครับเวลาเราบิดสุดนะครับ บิดสุด ตรงนี้มันก็จะมาตรงกัน นะครับ เนี่ย ขีดตัวนี้จะมีนะครับ เนี่ยมันจะมีขีดของมันนะครับเห็นชัดไหมนะครับนี่ไง อันนี้นะครับจะมีเลข740นะครับถ้าของแท้มันจะมี740นะครับ นี่จะปั๊มออโต้ลูปของ GTO นะครับ GTO นะครับ นะครับก็เป็นอันว่านะเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ จากลุงนกเนาะนะครับ LN Motor Thailand นะครับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเอาไว้มีอะไรนะครับหรือว่าอยากให้ลุงนกทำคลิป แบบไหนนะครับหรือคลิปเรื่องอะไรเกี่ยวกับรถนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับทางช่อง YouTube เจนกมอเตอร์ Channel แล้วก็ ทางหน้าเพจเนาะ LN Motor Thailand นะครับวันนี้ลุงนกต้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ไปที่หน้า Facebook เลย เข้าไปกดติดตามที่เพจของพวกเรา LN Motor Service